แฟนคอหนังชาวคอเกม Gamer Movie สวัสดีครับผม ก็วันนี้มาเล่น SUBWAY นะครับผมนะ ก็ คือผมได้ ซื้อไอ้ตัวใหม่มา ผมไม่เติมนะ ผมบอกก่อนผมไม่ได้เติมนะ ผมแค่ก็อยากจะอวดสเก็ตบอร์ดใหม่อะแต่ยัง เดี๋ยวให้ได้สัก800กว่าล้าน ผมได้800แล้วผมจะ อวดเว้ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีใคร cast นะ SUBWAY ผมเลยเอามา cast เพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่านะ แต่มันก็ อัปเดตแล้วก็พัฒนาใหม่เรื่อยๆนะครับ เกม SUBWAY เนี่ย มันจะกระตุกแรงนิดนึงนะ เพราะว่า cast ไปด้วยแล้วก็ เรียกว่าอะไรวะ อัด คลิปไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนี่ย แล้วก็ มันจะกระตุกนิดนึง แต่คงไม่มีผลกระทบเนาะ เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆ แล้วค่อยว่ากันทีหลัง สตางค์ เอาแล้วกูจะย้ายมาเพื่อ เดี๋ยวจะกระตุกอ่ะ มันจะกระตุกนิดนึง เบอร์นิดนึง ปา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 โอ้โห โคตร professional โอ้ถ้า step เมื่อกี้นี้นี่แบบถ้าเกิด ไม่ใช่ professional เนี่ยทำไม่ได้นะครับ หลายคนคงสงสัยนะว่าทำไมผมมา cast เกมแบบนี้นะ ก็เหตุผลก็บอกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ดูสกอร์ซะก่อนครับผม ทำอะไรกินเสร็จแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จะอวดสเก็ตบอร์ดไงแต่ยังไม่ทันได้ใช้เลยมัวแต่พูดมาก ก็ หรือว่ามันจะไม่ขลังนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่กดโชว์สเก็ตบอร์ดแต่แรกเพราะเงินผมเนี่ยยังไม่ถึง800เป้าหมายปกติแล้วอะผมมีมาตรฐานของตัวเองเว้ยคือจะใช้สเก็ตบอร์ดได้หรือตัวช่วยอื่นได้คือต้องเกิน800เท่านั้น เคปะ get ปะ คือถ้าถึง800แล้วคือจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่คือมันต้อง800เท่านั้นอะ มาถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่า ผมไม่อยากทำลายมาตรฐานของตัวเองอะ ผมเป็นคนที่เน้นเก็บเงินนะ โอ๊ย ชึบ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  เออแหลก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  ผมเป็นคนที่ถนัดกระโดดมากกว่าก้มนะครับเนี่ยถนัดกว่าเนี่ยผมจะพยายาม ไม่ค่อยก้มอ่ะเพราะผมแบบไม่ค่อยถนัดเข้าใจปะ ฟังอยู่ปะเนี่ย ฟังแหละดูคลิปก็ต้องฟังแหละนอกจากจะปิดเสียงดูใช่ไหม แป๊บผมสงสัย โอเค กดอัดอยู่ ผมแค่ไปดูเฉยๆนะครับว่ากดอัดอยู่หรือเปล่านะครับ เลย stop แล้วก็กดดู โอ้ยโอ้ย ขอโชว์หน่อยเถอะ ถ้าวันนี้คือไม่ได้800ก็คือจะไม่ได้โชว์นะ เป้าหมายวันนี้คือมาโชว์สเก็ตบอร์ดอันนี้อย่างเดียวเลยแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆโชว์อันอื่นมาเรื่อยๆนะครับ มันมีอันที่ได้ฟรีอยู่ เฮ้ย เอ้ย คุมมาตรฐาน คุมมาตรฐาน โอเค เอ้ย โอ้โหลุยลุยเฮ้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 ยโอ้โห step เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดไม่ใช่ professional ในทางเดี๋ยวเวลา นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะมารีวิว เดี๋ยวแป๊บนึง คือแบบ โอ้โห โคตรเท่อะเป็นแบบผ้าคลุมเหมือนคล้ายแบบค้างคาว เป็นแดคูล่าครับ มีอีกอันนึงที่จะโชว์ แต่แป๊บนึงยัง จำไม่ได้ว่าได้หรือยังนะ โอ้ step โคตรไอ้ พลาดเมื่อกี้นี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวของ Skateboard กันดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ กดผิดอัน อันนี้ เนี่ย ผมมีอีกตัวหนึ่งคือตัวเนี้ย แต่มันยังไม่ได้เว้ย มันต้องเข้าไป สะสมโดยใช้นี่ อีกยาวไกลเลย แต่ระดับผมแล้วได้แน่นอนนะครับ ก็มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆแบบฮาโลวีนอ่ะ แล้วที่ผมจะ เอาอีกอันเนี่ย คืออันนี้แน่นอนผมเป็นแบบจะล่าพวกสเก็ตบอร์ด เฮ้ย อันนี้สวยอ่ะ ตอนแรกมาเนี่ยผมนึกถึงเบนเทนเลยเว้ย แต่คือยังไม่ชอบไง แต่เขามีอันใหม่มาด้วยเนี่ย ชอบครับ เดี๋ยวจะเอา แล้ววันนี้ เรามาเริ่มภารกิจ คืออันนี้ยังไม่ถึงเข้าตัวเกมเลยนะ อันนี้แค่มาต้นคลิปเฉยๆ เพื่อจะ อวดสเก็ตบอร์ดเฉยๆนะ อันนี้คือจริงจังนะ ตัวละครผมไม่ค่อยมีอะไร เพราะผมไม่ค่อยซื้อตัวละครนะ ไม่ค่อยซื้อเลย เพราะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางสเก็ตบอร์ดนะครับ จะเก็บเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวจะซื้อตัวเนี้ย แต่เก็บครบแล้ว แต่ผมยังไม่ซื้อ ผมรอให้สัก200ก่อน ค่อยซื้อตัวนี้นะ แล้วผมก็จะ มาอยากได้ตัวเนี้ยต่อ หรือไม่ก็เนี่ย อยากได้ตัวเนี้ย ต่อเลยนะ ผมก็จะเหลือประมาณ50ใช่ไหม เพราะว่า200ไง150มันก็เหลือประมาณ50อะไรประมาณเนี้ย ก็คืออยากเก็บให้มันได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยใช้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าตัวเกมกันดีกว่า เฮ้ย โฆษณา เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ เดี๋ยวเรามาเข้าตัวเกมกันดีกว่านะครับผมนะ ก็ เกมเนี้ยจะบอกก่อนมันคือเกม เขาเรียกสำหรับผมมันก็เกมในตำนานเกมหนึ่งเลยนะ เพราะว่า ผมเนี่ยเพิ่งอยากจะกลับมาเล่นแล้วมันเพิ่งอัปเดตเป็นฮาโลวีนมา ซึ่งมันจะอัปเดตเป็นฮาโลวีนคริสต์มาสอัปเดตเป็นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น แบบ คือมันจะเป็นอัปเดตแบบอย่างเงี้ยเรื่อยๆอยู่แล้วนะ สำหรับ SUBWAY ก็จะมีอะไรแบบ มันไม่เชิงว่าใหม่หรอก แต่เขาจะอัปเดตแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ map นะครับ อัปเดตแบบการตกแต่ง map ของตกแต่งอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละปี ไม่ใช่ในแต่ละปี ในแต่ละเทศกาลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ การเริ่มการ cast วันนี้นะครับ ผมก็ มา เดี๋ยวถ้าเกิดได้ไอเนี้ย ผมก็จะมารีวิวอีกทีนะ ผมจะพยายามเล่นแบบ เล่นให้มันได้เยอะๆนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่ง จริงๆอ่ะ มันจะไอ้นี่เว้ย ผมเล่นได้มากกว่านี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันกระตุกไง คือเวลามัน cast เกมไปด้วยไอ้นี่ไปด้วยแล้วมันกระตุก ผมเลยรู้สึกว่า ไม่พอใจ ยอมรับว่าไม่ค่อยพอใจ แต่คือก็ cast ให้ทุกคนดูได้ก็พอใจแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เอา ผมจะ เอาอันนี้ดีกว่า ผมเป็นคนชอบลุ้นเนี่ย ได้อันนั้นอะ ถามว่าจริงๆอันไหนมันคุ้มกว่าเว้ย อันแรกคุ้มกว่านะ บางคนบอกเอาไปลุ้นเอาไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ผมมองว่าได้อันนึงกับได้2อันอะ อันไหนมันคุ้มกว่ากันลองคิดดูดีๆ ถูกป่ะ ได้อันนึงกับได้2อัน เราจะได้อันนั้น2ต่อเลยนะ แล้วมันมีโอกาสลุ้นเลย แต่อันเนี้ยมันก็คือแบบไอ้กล่องปริศนาเนี้ยมันก็จะมีโอกาสแบบ ได้ลุ้นนานหน่อย แต่อันนั้นมันก็คือลุ้นเลยอะ คือได้ปุ๊บได้ลุ้นในเกมเลย อันนี้มันก็รอจบเกมก่อนมึงถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร ขอไม่ครบทุกเหรียญเลยพลาดไป 3-4 เหรียญนะเมื่อกี้นี้ ได้800แน่ๆ ตอนนี้จะใช้ให้เพลินเลย เฮ้ยมันช็อตเมื่อกี้นี่เท่ว่ะ อ๋อมันหมอบอย่างนี้เลย แต่เมื่อกี้เหมือนมันหมอบหงายปะ สังเกตนะ ต้องหมอบบ่อยๆแล้วเพราะมันเท่ดิ หูเกือบไม่ทัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ค่อยชอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ขออีก400เราจะใช้ โอ้ยมันกระตุกอะมันกระตุกอะทุกคน มันกระตุกอะครับ ผมรอให้คริสต์มาสอยู่นะเพราะผมเป็นคนรู้สึกว่าชอบคริสต์มาสมากเลยที่ตำรวจมันจะแต่งตัวเป็นซานตาคลอส เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห จังหวะเมื่อกี้นี้ไม่คิดว่าจะรอดก็รอดได้เนาะ มันมีหลายจังหวะเว้ยที่เวลาผมเล่นแล้วอ่ะมันจะมีจังหวะที่แบบ เอ้ยพลาดอันนี้พลาดนะไม่ใช่ว่าไม่เอานะ จังหวะที่แบบ เกือบตายอ่ะแต่มาเอ๊ะพลาดอีกแล้ว มันไก่ยังวะ เออช่างมันเถอะ ใครจะพลาดซ้ำพลาดซ้อนแบบกูมั่ง เนี่ยผมชอบเวลามันหมอบอ่ะทุกคนเออ เนี่ยเวลามันมีนี่กูก็ดันทุลังมา เก็บเพลินครับเก็บเพลินบอกเลยเก็บเพลินเฮ้ย เฮ้ย ชอบนะเวลาอยู่บนหลังคาแบบเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยเฮ้ยกระตุก กูเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยกระตุกกระตุกเออกระตุกอ๋อกระตุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รักษามาตรฐานเอาไว้ รักษามาตรฐานเอาไว้มาตรฐานมาตรฐาน โอ้ยแย่มาตรฐาน เล่นเกมเนี้ยมันต้องได้ตายอยู่แล้วเว้ยมึงไม่ต้องห่วงเว้ยแต่มันจะตายตอนไหนกันเอง มันจะตายตอนไหนแค่นั้นเอง พยายามพูดให้เยอะๆนะเพราะว่าถ้าคลิปมันเงียบไปมันก็จะได้ยินแค่เสียงเกมใช่ไหมเราจะไม่มีวันรู้ว่าเฮ้ยเราอะพูดดังแค่ไหนเราจะได้รู้ว่าเออเราจะปรับเสียงเกมไปได้แค่ไหนเหมือน Free Fire อะ EP แรกเสียงมันก็กำลังโอเคไงแต่พอผมไปปรับ EP 2อะมันเดือดนะแต่เสียงผมมันน้อยไป โอ้กระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเฮ้ยรอดได้ไงวะยัง โกงโกงโกง ก็มันเกิน800แล้วไงคือจะใช้แค่ไหนก็ได้ถูกป่ะ เออตายอะไรวะเนี่ย โอเคเราไม่อยากจะผัดวันประกันพรุ่งนะ อ้าวคลิป19นาทีแล้ว มันนานไปใช่ไหม โอเคก็ เดี๋ยวผมก็จะไปทำภารกิจอันนี้ให้เสร็จแล้วก็จะให้มันจบๆไปแล้วกันนะ เอ้ยภารกิจต่อไปคือมันจะได้แล้ววะ ได้ 3,000 โอเคเอา ผมว่าเราทำภารกิจใน EP นี้เลยดีไหมหรือผมก็จะไปเล่นพยายามไปเล่นเรื่อยๆนะในเกมนี้นะแต่ผมไม่ได้มาเล่นให้เพื่อนๆดูบ่อยๆหรอก โอเคมันนานแล้วเดี๋ยวต้องมีอะไรมีเบื้องหลังมีอะไรอีกก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็แชร์กดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปใหม่นะครับมาเรื่อยๆเลยนะมาเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นานๆทีลงอะไรอย่างเงี้ยส่วนนายอ่ะมันเดี๋ยวจะมาแคสด้วยประมาณวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ เสาร์หน้านะก็จะมาร่วมกันแคสร่วมกันไอเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละ